สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเทสหมายของไต๋ต๋องนะครับ เป็นหมายกุดหลงครับเข้ามาลึกสุดๆเลยครับ มาลองเทสหมาย รอลูกค้านะครับ ก็ลองดูว่ามันจะหมานไหมนะครับวันนี้ผมเอาคันเบ็ดมา3คันครับมากับไตป้าง กับไต เหลื่อมครับ มา3คนนะครับวันนี้มาเทสหมายรอลูกค้าครับโอเคครับ รอชมผลงานครับผม ผมก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอามา3หลังครับมาเทสดูนะครับ ก็รอลุ้นกันไปครับว่าหมายนี้มันจะมีปลาไหมเนาะ เทสรอลูกค้าครับ ลุ้นกันไปผมดูกันยาวๆครับสำหรับ หมายนี้
ฮัลโหล ฮะ อยู่ข้างในหมายกุดหลงเนี่ย ชุดไหน โอเค ชุดสามคนผัวเมียจะกลับ4-5 โมงนี่แหละ
โอ้หลอกพัง หลอกหลุดไปเลยบุญ เอาหัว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 ไปเอาหัวไปเอาหัวไปอีก
มึงมาเคลียร์ที่เหลือมึงทำอะไรไว้เนี่ย แล้วกูจะกินอะไร
ก็ในกล่องไง
ฮัลโหล เออ โอเค เขาบอกส่งงานทุกหมายด้วยถ่ายรูปหน้าหมายเวลาอยู่ในเรือให้ถ่ายรูปหน้าหมายให้ดูทุกหมายเลย เอาวะ เหลือมบอกว่ามานี่ แล้วดูทำอย่างเงี้ยมันจะกินได้ยังไงอะเหลือม
ไง
แล้วมันมีข้าวไหมล่ะ
นี่ ที่หออย่างดีไหมข้าวกล่องไอ้โซน่า
ไม่น่ากิน ตอนนี้เธอใส่เป็นโตดิ
เบอร์อย่างเดียวเลยนี่จาน
มันเข้าไป น้าบอกถ่ายงานส่งทุกหมายเลย เพราะมีตั้ง3 คัน
ลูก
โอเคครับ ดู โอ้เหนื่อยครับ ไม่ได้เอาไอ้สวิงมา
สวิงมา
โอ้ สุดยอดครับผม เดี๋ยวเอาปลาลงน้ำก่อน ปล่อยคืนมา
พอ
โอ้เขาเต็มปากเลย
ไม่กินช้อนนั้น
กินเบากินเบา
ไปตรงนี้ มาอยู่เห็นมันดิ่น
ถ่ายงานส่งหน้าหมายให้น้าด้วยนะพี่ป้าง นั่งอยู่นี่แหละ โทรศัพท์ก็เล่นอะไรไม่ได้ไม่มีสัญญาณ
พ่อเดมวนครับพ่อเดมวน สวิงไม่มีฮะต้องทำใจ
ตัวดีต่ำต่ำต่ำเลย ของอะไรเนี่ย
ฮะ เลยทำปลาแล้ว
รอให้พี่เขาเหรอพี่เขาทำหลุด
โอ้ ลอกพังไหม
ก็คนดี
ไปกินลอกพังเนาะ
จะเป็นอีขัว
กดเก็บกดเก็บ
จะเป็นอีขัวผมอัดให้อยู่ มันเป็นอีขัวนี่ รถกิโล
โอเคครับ สำหรับการ เทสหมาย ตรงนี้หมายอะไรนะหมาย
ไม้กุดหลงครับ
ตรงนี้คือหมายกุดหลงนะครับก็เลย พอดีไตเขาไป หางยากรอลูกค้านะครับผมก็เลยเทสหมายรอประมาณ1 ชั่วโมงครับนี่ ได้มา1 ตัวครับ ไซส์ใหญ่ๆครับผม สุดยอดครับ ฝากไปด้วยครับสำหรับหมายของไตต๋องและไตป้างครับผม หมายกุดหลงครับผมหมายในขอบคุณครับ บ๊ายบาย